สวัสดีค่ะอัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาอัปเดตสินค้านะคะ เป็น DC เจ็ดสิบ G Plus ค่ะลูกค้า เข้าใหม่ล่าสุดค่ะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะลูกค้าใช้งานน้อย รถสวยสภาพสวยๆนะลูกค้า คันนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ จุดแรกนะคะ เป็นฝาตู้นวดค่ะลูกค้า ฝาตู้นวดนะคะ จะมีตำหนินะคะ ตรงนี้นิดหน่อยค่ะ บุ้มนิดหน่อยเดี๋ยวทางร้านจะทำสีให้นะคะ พ่นสีให้ค่ะ รถสวยๆเดิมๆเดี๋ยวจะพามาชมท่อนเกียร์นะคะ เสื้อเกียร์นะคะ เสื้อเกียร์ไม่มีรั่วซึมค่ะลูกค้า ยังไม่เคยแกะค่ะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เครื่องนิ่มๆนะลูกค้า ไม่ได้พ่นสีนะคะลูกค้า สีเดิมนะคะ ช่วงล่างสวยมากค่ะ สีช่วงล่างสวยมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา DC เจ็ดสิบ Plus อยู่ก็สามารถสอบถามได้นะคะ จะส่งฟรีนะคะ ห้าร้อย กิโลไปเลยนะคะลูกค้าอยากมาชมตัวเต็มก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ค่ะ เกลียวออกเกอร์ค่ะลูกค้า เกลียวออกเกอร์สวยๆนะคะลูกค้า ราวนิ้วโน้มนะคะ ไม่มีเบี้ยวนะคะลูกค้า ลูกดาวไม่มีหักค่ะ ไม่มีเชื่อมนะคะลูกค้า สวยๆเลยค่ะหลังคาไม่มีหักไม่มีแตกนะคะลูกค้า สวยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ รถคันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่รถนะคะ เดิมนะคะลูกค้า เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะลูกค้า ค่ะ รถคันนี้เกี่ยวแล้วรวยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถสวยๆไปเกี่ยวแล้วรวยก็สามารถสอบถามได้นะคะฝาครอบไอน้ำนะคะ ไม่มีบุ้มค่ะ ไม่มีบุบนะคะลูกค้า อยากดูตัวเต็มสามารถสอบถามได้ค่ะ แท็กยางเนื้อดีสองเส้นนะคะตัวนี้เป็นถังอุ้มข้าวนะคะลูกค้า ตำหนิก็มีรอยถอยชนตรงนี้นิดหน่อยค่ะ ค่ะ โดยรวมก็สวยค่ะลูกค้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ทางร้านมีรถเกี่ยวให้เลือกหลายคันนะคะ ลูกค้าสามารถแวะไปชมได้ค่ะ รถแทรกเตอร์นะคะ อุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ